สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพวกเรา TouchDiving นะครับวันนี้ก็แปลกหูแปลกตานิดนึงเรามาถ่ายกันนอกสถานที่บ้านผมเองแหละนะครับก็มาตอบคำถามเพื่อนๆมีเพื่อนๆถามมาว่าอุปกรณ์ดำน้ำ จะดูแลรักษายังไงให้มันมีอายุการใช้งานที่ยืนนาน นะครับ ก็จะมาแนะนำกันแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเบื้องต้นที่สุดหลังจากที่เพื่อนๆไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือว่าน้ำเค็มหรือยังไงก็แล้วแต่ขึ้นมาให้ทำความสะอาดด้วยน้ำจืดอีกครั้งหนึ่ง นะครับอย่างในกรณีของ บี ซี นะครับก็ ไล่เติมน้ำเข้าไปทางสาย inflator ซะหน่อยนะครับไปล้างคราบสกปรกล้างคราบเกลืออะไรภายในออก นะครับแล้วก็ตอนตากเนี่ยก็เป่าลมเข้าไว้ สักพอประมาณนะครับแล้วก็ตากไว้นะครับที่สาเหตุที่ต้องเป่าลมเนี่ยเพราะว่าถ้าเราตากทั้งไม่มีลมเนี่ยครับโอกาสที่มันจะทำให้ผนังสองด้านนี้มันติดกันมันจะมีนะครับ หรืออย่างของเวสสูทอย่างเงี้ยก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดนะครับเอ้ยเอ่อแล้วก็ตากลม ส่วนใหญ่มักจะเกิดปัญหาที่ตรงซิป นะครับจะตรงซิปถ้าถ้าเพื่อนทำความสะอาดไม่ดีเนี่ยซิปมันจะมีปัญหาจะผุจะไปก่อนนะครับส่วนอย่างอื่นก็ล้างตากทำความสะอาดธรรมดานะครับแต่แนะนำกันไว้ว่าในส่วนของการตากเนี่ยเอ่ออย่าตากแดดนะครับพยายามตากในที่ร่มอย่างนี้แหละตากลมทั่วๆไปพอแห้งเรียบร้อยก็เก็บใส่เกียร์เอาไปวางไว้ในห้องเก็บของทั่วๆไปได้อย่าเก็บไว้ในที่ร้อนละกัน นะครับก็แค่นี้อุปกรณ์ดำน้ำทุกอย่างก็ใช้งานได้นาน นะครับก็ฝากกันไว้ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในส่วนของกีฬาดำน้ำนะครับก็เข้ามาติดต่อกับพวกเราเข้ามาทาง Facebook ก็ได้ครับทางแฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม สแลช ทัชไดวิ่ง นะครับหรือว่าจะเข้ามาคุยกันใน ไลน์ ก็ ไอ ดี multicamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับหรือสามารถไป follow Instagram เราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ multicamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือจะดูคลิปวิดีโอย้อนหลังก็เข้าไปใน YouTube นะครับ Search TouchDiving จะมีคลิปวิดีโอได้ไซต์ต่างๆที่เราไปกันมามากมาย ยังไงก็ ฝากกันด้วยนะครับการดูแลอุปกรณ์ดำน้ำ สวัสดีครับ